ชนดิอย่าชนอย่าชน
อย่าชนกันอย่าชนกัน ลงบวกเลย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 
กูกูอย่าเขินแบบไปโดน
ลงบวกเลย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 
ล็อกรถด้วยนะครับ
ลงลงลงเลยลงลงเลยเดี๋ยวเพื่อนไม่ไหว โอเคมาล็อกหน่อย
ของพี่เสียเปล่า
ลงลงเสียเสียลง
ชิบหายแล้วเลือดก็ไม่เต็ม
จะลองรถแล้วจะลองรถแล้ว
เออเขามาคุยเขามาคุยใจเย็นนะ ว่าไงครับ
ส่งคนมาคุยก่อน
ส่งคนไปคุยหรอ
เสียเดชมึงจัดการเองเลยไม่รู้
มีกี่คนครับ
ไหนวะเนี่ย
หมายถึงวอนี้นะวอนี้มีกี่คน
ไม่รู้ครับ
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึง
ขอนับ
แหลกเตอะเลยกู
โลโล Khaopad อยู่ป่ะ
อยู่พี่อยู่อยู่
เอ็งเอ็งมีเบอร์พี่ไหม
เอ่อมีครับ
ส่งจีมาให้หน่อยดิ
โอเคครับ
มากันแค่นี้ใช่ไหมครับ
ฝั่งคุณไอ้คนเยอะกว่า ฝั่งเรามีกี่คน ฝั่งเรามีคนนับดิ
เขาเล่นบัมเหรอเขาเขาไม่เล่นตัวตัวเหรอเขาเล่นบัมเหรอ เขาเขาเขาเล่นบัมเหรอ
เดี๋ยวถามให้
เปิดเลยเปิดเลยเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ
บอกเขาเล่นบัมมันจะได้มันบอกเขาเล่นบัมมันจะได้มันแล้วค่อยรถรถพังเมื่อไหร่ค่อยออกมาก็ออกมา
โอเคแบบนั้นก็ได้ครับ
เล่นบัมก่อนนะเล่นบัมก่อนนะเตรียมเตรียมตัวขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยเล่นบัมก่อน
มาแล้ว
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
เล่นบัมเล่นเล่นเล่นบัมก่อนแล้วค่อยมาตีนะเล่นบัมก่อนแล้วค่อยมาตีเล่นบัมเสร็จรถพังค่อยมาตี
รถใครจะพังเอา
แบดเลยเว้ยแบดแบด กูเพิ่งมาเมื่อกี้ตอมอดึง
ใครจะมานั่งในบัวเขียวเปล่า พร้อมยังอ่ะพร้อมยังรับขัดด้วยนะทุกคนรับขัดด้วยระวังหล่น
มาเลยมาเลยมาเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย ไปแล้วครับไปแล้วครับตอนนี้ ยังไงอ่ะ
อย่าเพิ่ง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 
ถอยมาถอยมาถอยมา
อย่าเพิ่ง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 
ถอยมาถอยมา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถอยก่อนถอยก่อน
มีคนตายมีคนตาย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ถอยมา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 
มันไปชนมันไปชนกันมันยังไม่ได้ขึ้นรถแล้วมันไปชนกัน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาใหม่ไหมอ่ะมันมีคนตายอ่ะ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องเอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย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 
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ฝั่งมันก็เจ็บคนนึงฝั่งมันเจ็บคนนึงอ่ะมันหล่น
อย่าชนกันอย่าชนกัน
สุด เงยจุด
ก็มานี่ โอ้โห
เฮ้ยแค่หลุด
ไอเบสมึงไม่เนี่ย
หลุดหลุดหลุดเอาลงรถก่อนลงรถ
มึงขึ้นมาเลยมึงขึ้นมา
พังแล้วเหรอพี่ชายพี่ชายจะพังแล้วเหรอจะพังแล้วเหรอพี่ชาย พี่ชาย จะพังแล้วเหรอ
มาดิ
ไม่ได้ขึ้นไม่ได้
เฮียเร็ว
ไอ้เหี้ยอย่าชนกันเขาเลยเฮ้ย
ขัดได้มาขัดได้
โอ้โห
แดง
จะพังแล้วยังแรงอยู่เลย
รถรถจะเอาคันสีแดง เร็วเร็ว
ใจเย็น
เร็วจะเอาคันสีแดง
พี่ชายพี่ชาย
อย่าชนนี่อย่าชนคันสีแดงนี่
มันพัง
ไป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 
สีเขียวใช่ไหมคันคันเขียวได้นะคันเขียวใช่นะคันเขียวอ่ะ
จังหวะนี้
สวยดีสวยดี
จังหวะนี้
สวยดี สวยดี ไปอีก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 
ลงบวกเลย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 
กูกูอย่าเขินแบบไปโดน
ลงบวกเลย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 
ล็อกรถด้วยนะครับ
ลงลงลงเลยลงลงเลยเดี๋ยวเพื่อนไม่ไหว
แบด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 เอา
ลงบวกเลยลงบวกเลย
ได้ปะได้ปะ ขึ้นมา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  แบดขึ้นมาแบดขึ้นมา แบดขึ้นมา
นี่พอดีได้อีกคันนึงเพิ่ม เขาลงใส่แล้วเหรอ
ตบแม่เตะหมาถ้าผู้หญิงต่อย
รถหาพ่อหาแม่มึงเหรอเนี่ย ได้แบด รถ
สวยตายหนึ่ง
กด เอ็ม ห้า ลงกด เอ็ม ห้า ลงกด เอ็ม ห้า ลง
พี่ชาย โอ๊ยจะตีกันอีกไหมเนี่ย พี่ชาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตายสัตว์จอก
เรียบร้อยเรียบร้อย
มึงมาดิไอ้หน้าโง่ มึงมานี่ไอ้หน้าโง่ มึงมานี่ดิ
ตบเด็กๆหมาถ้าผู้หญิงต่อย
มึงมึงอยากขยะ มึงมาดิ
แตกแตกหนึ่ง
สวยสวยสวย พยายามพยายามเก็บพวกเราไปด้วยนะ
ใจเย็นๆนะเหลือไม่กี่คนแล้วอย่าลืม
ตายตาย
สวยสวย
หมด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 แล้วหมดแล้วหมดแล้วเอาเพื่อนเราเอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนเราไปเอาเพื่อนไป
เอาเพื่อน
เอาเอาเขาด้วยเอาเขาด้วย
เอาเพื่อนไปส่งโรงพยาบาลเนาะ
อุ้มไปหน่อยอุ้มผมไปหน่อยอุ้มผมไปหน่อยอุ้มผมไปหน่อย
ผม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 
ผมขอโอซีไปหนึ่งอุ้มอุ้มไปหน่อยอุ้มไปหน่อย
เพื่อนด้วยนะ
เฮียเราแทบไม่ล้มเลยเหรอ เราไม่ล้มเลยเหรอ
สถุนมึงอะ
ชิวชิว
เราล้มเราก็ล้มน้อยไอ้สัตว์ล้มก็น้อยเลยเฮีย กลางวันไม่เยอะกว่านั่นแหละไอ้สัตว์
กลางคืนนะของเรา
กลางคืนนะของเราเฮีย มาดิ